หลวงพ่อจันทร์ พระหนุ่มใจดีใฝ่ธรรมะ แต่หลงผิดเพราะกิเลส แม่หลิว หญิงลูกครึ่งไทยจีน หน้าตาดี ขายของอยู่ศาลเจ้า หลวงพ่อจันทร์พายเรือบิณฑบาตผ่านศาลเจ้าเก่าในหมู่บ้านทุกวัน แม่หลิวเริ่มใส่บาตร ข้าวต้มมัด ข้าวเหนียวหมู เธอศรัทธา แต่มีแววตาที่ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มแนบแน่นท่ามกลางเสียงสวด เสียงฝนและไอแดด ความรักระหว่างทั้งสองลุกลามกลายเป็นการล่วงละเมิดศีล สามีของแม่หลิวจับได้ หลวงพ่อถูกจับสึก แม่หลิวถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ไปอยู่ที่กระท่อมกลางทุ่ง ทั้งสองกลับมาร่วมรักร่วมสร้างวัดขึ้น ณที่ดินกลางทุ่ง ใช้ศรัทธาจากชาวบ้านเรี่ยรายเงิน หลวงพ่อกลับมาบวชใหม่ ส่วนแม่หลิวก็บวชเป็นชี แต่ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ วัดเริ่มมีสิ่งปลูกสร้าง แต่ไม่เคยสำเร็จ และไม่เคยสมบูรณ์สักที เหมือนบางอย่างขัดขวางเอาไว้ วันหนึ่งแม่หลิวเสียชีวิตอย่างกระทันหันในศาลาไม้ท่ามกลางฝนตก หลวงพ่อเองก็เริ่มสติแตก และป่วยหนักเสียชีวิตในกุฏิหลังเก่า คืนวันนั้นชาวบ้านเห็นเปรตผู้หญิงผมยาวสูงลิบเดินผ่านศาลเจ้าเก่า วิญญาณของหลวงพ่อก็กลายเป็นเงาเดินวนอยู่ในวัดตลอดทั้งคืน ชาวบ้านเริ่มฝันร้าย เห็นหญิงใส่ชุดจีนตาโบ เดินร้องไห้อยู่กลางทุ่งนา รายการผีชื่อดัง ได้เข้ามาถ่ายทำและตั้งกล้องจับภาพเปรต ซึ่งเห็นได้ชัดเจนอยู่บนหลังคาศาลา ปัจจุบันวัดยังสร้างไม่เสร็จ แม้จะมีเงินบริจาคเข้ามาตลอดก็ตาม ผู้รู้กล่าวไว้ว่า ตราบใดที่ยังไม่มีใครให้อภัย วิญญาณของทั้งสองจะยังคงอยู่ใต้เงาศาลนั้น คืนวันหนึ่งในเดือน 7ตามจันทรคติ มีพระลูกวัดรูปใหม่เข้ามาพักอาศัยในวัดแห่งนั้นโดยไม่รู้ประวัติอะไรเลย พระหนุ่มองค์นี้ชื่อพระพัด มาจำวัดอยู่ปฏิบัติกรรมฐานในวัดร้างที่ชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้ยามค่ำคืน คืนแรกที่จำวัดท่านได้กลิ่นธูปไหม้ และฝันเห็นหญิงสาวร้องไห้ในชุดจีน หยดน้ำตาเป็นสายเลือด เช้ามาพบกับอัฐิสีดำมันวาวอยู่ในกองขี้เถ้าหลังอุโบสถ ทั้งที่ไม่มีใครเคยเผาที่นี่มาก่อน อัฐิเหล่านั้นไม่ใช่ของผู้ใด แต่คือเศษซากกรรมที่ไม่มีใครกล้ารับไว้ พัดเริ่มป่วยแบบไม่มีสาเหตุ หมอตรวจไม่พบโรคใดๆ แต่ในทุกคืน พระพัดจะฝันว่าเดินหลงอยู่ในทุ่งนาที่มีเปรตทั้งสองตนยืนอยู่ปลายทาง ชาวบ้านเริ่มเห็นชายแก่ในผ้าเหลืองที่ผุก่อนเดินพนมมือวนรอบศาลเจ้า เด็กๆแถววัด เริ่มกลัวศาลาน้ำ เพราะมีเสียงเหมือนคนกินดินดังมาจากใต้ถุน พระพัดพยายามหาทางอุทิศบุญให้ดวงวิญญาณทั้งสอง โดยการทำพิธีสวดถอนกรรมกับพระอาวุโส แต่ระหว่างพิธีไฟจากตะเกียงดับเอง ลมพัดแรง กลิ่นคราวเน่าโชยมา เหมือนร่างใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังพระ พระอาวุโสสั่งจุดเทียนขึ้นอีกครั้ง แต่เมื่อแสงสว่างขึ้น ทุกคนเห็นแม่หลิวยืนอยู่หน้าโบสถ์แสยะยิ้ม เสียงสวดดังขึ้นแผ่วลงแผ่วลง แล้วหายไป เหลือเพียงเสียงระฆังเก่าที่ไม่มีใครเคยตี ปัจจุบันวัดแห่งนี้ถูกปล่อยร้างอีกครั้งหลังพระพัดลาสิกขา คนในหมู่บ้านเรียกพื้นที่นี้ว่า ดงเปรตหลวงพ่อหลิว เพี้ยนจากชื่อต้นของทั้งคู่ ทุกวันโกนจะมีชาวบ้านแอบวางดอกไม้ธูปเทียนไว้หน้าอุโบสถพร้อมกระซิบว่า พอแล้วนะพอแล้ว อย่าหวงอีกเลย หลังจากที่พระพัดลาสิกขาชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตั้งแต่วันนั้นเงาของหลวงพ่อจันทร์กลับมาชัดเจนขึ้นมากกว่าเดิมอีก ตอนเย็นวันพระใหญ่ขณะที่ชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าประสิน เดินผ่านวัดร้างเธอเห็นพระรูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ในศาลาไม้ แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ เข้าไปใกล้ ที่นั่นกลับไม่มีใครนั่งอยู่ คืนเดียวกันนั้นมีคนพบศาลเจ้ารกๆที่เคยเป็นร้านของแม่หลิวมีดอกไม้จีนสดวางอยู่บนจานดินเผา ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาไหว้ที่ศาลนี้นานนับ10 ปี ชายชรารูปหนึ่งชื่อลุงเมียน ซึ่งเคยเป็นศิษย์ของวัดเมื่อครั้งวัยหนุ่ม เผยความลับที่เขาปิดบังมากว่า 40 ปี ลุงเมียนได้บอกกับทุกคนว่า แกเห็นกับตา หลวงพ่อจันทร์ไม่ได้ตายเฉยๆ เขาผูกคอตายใต้กุฏิตัวเองที่สร้างไว้ ก่อนจะตายเขียนคำว่าหลุดพ้น ไว้ที่ฝาไม้ เรื่องราวถูกเงียบมาหลายปีเพราะกลัวศรัทธาเสื่อม วันถัดมา ป้ายไม้หน้ากุฏิเก่าถูกพบว่า มีรอยมีดขีดคำว่า ช่วยด้วย ซ้อนทับคำว่าหลุดพ้น ฝนตกหนักกลางฤดูแล้ง วันไหว้ครูประจำหมู่บ้าน ชาวบ้านจุดธูป9 ดอกกลางลานวัดเพื่อไหว้วิญญาณครูบาอาจารย์เก่า ทันทีที่ธูปติด เกิดลมแรงโหมเข้ามา จนเถ้าธูปปลิวเป็นรูปร่างคนกำลังคุกเข่า เด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่เดินผ่านกลางวัด อัดคลิปเล่น เห็นในคลิปเป็นหญิงแก่ใส่ชุดจีนเดินผ่านหลังเงา ไม่มีเสียงรอยเท้า ภาพนั้นกลายเป็นไวรัลในหมู่คนท้องถิ่น แต่คลิปถูกลบหายภายใน 24 ชั่วโมง จากระบบโดยไม่มีเหตุผล กลุ่มพระอาจารย์วัดอื่น เชิญมาทำพิธีสะกดวิญญาณ เพื่อหยุดความหวาดกลัว พิธีกรรมเมื่อพระลงอักขระบนกระเบื้องโบราณกลิ่นคาวเลือดโชยมาจากพื้นดิน เสียงเหมือนคนขูดไม้ดังจากใต้ฐานพระพุทธรูปเก่า พระอาจารย์ท่านหนึ่งถึงกับหมดสติพร้อมพูดขณะละเมอว่า เขายังอยู่ เขารักเธออยู่ เขาไม่ยอมไป เขารออีกคนกลับมา ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่พยายามบูรณะวัดอย่างจริงจัง แต่ทุกครั้งที่เริ่มสร้างจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับคนงาน เช่น เสาเข็ม ปูนไม่แห้ง ช่างป่วย หรือเครื่องมือชำรุดแบบไม่มีเหตุผล กลายเป็นที่ล่ำลือกันว่า วิญญาณของหลวงพ่อจันทร์และแม่หลิว ยังไม่เคยสำนึก และยังไม่เคยได้รับการให้อภัย วันหนึ่ง เมื่อพบบันทึกเก่า ในกล่องเหล็กใต้ฐานเจดีย์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ เป็นลายมือของแม่หลิว เขียนไว้ว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง เราขอกลับมาในวัดนี้ แต่ขอเป็นคนเดียวที่ท่านมองไม่เห็น ในความเงียบยังมีเสียงเรียกของคนที่ยังไม่ถูกให้อภัย วันหนึ่งนักวิจัยนิสิตปริญญาโทด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ชื่อพีรดา ได้เดินทางมายังหมู่บ้านเพื่อเก็บข้อมูลสร้างสารคดีเกี่ยวกับวัดที่ยังสร้างไม่เสร็จ เธอพบกล่องไม้ กับผ้าขาวม้าผุๆซุกซ่อนไว้ใต้ตู้พระไตรปิฎกในห้องเก่า ภายในมีบันทึกลับของพระจันทร์ หรือหลวงพ่อจันทร์ ที่เขียนด้วยดินสอดำจางๆหัวกระดาษมีเพียงข้อความเดียว ถ้าฉันไม่ได้บวชเพราะศรัทธา ฉันบวชเพื่อลืมเธอ พีรดาเริ่มอ่านและพบความจริงที่ไม่เคยถูกเล่าขานว่า แม่หลิวไม่ได้มีความรักบริสุทธิ์ต่อหลวงพ่อเลยแต่เธอถูกใช้ เพื่อให้หลวงพ่อสร้างฐานศรัทธาในหมู่บ้าน เพราะสามีเธอมีอำนาจทางการค้า และหลวงพ่ออยากได้ที่ดินนั้นเพื่อสร้างวัดของตนเอง คืนหนึ่งที่พีรดานั่งพิมพ์บทความในกุฏิร้าง ขณะเปิดเครื่องบันทึกเสียงกลับได้ยินเสียงของตนเองถามแปลกๆว่า ทำไมท่านจึงเลือกหลอกลวงศรัทธา เพื่อแลกกับหญิงคนเดียว ทั้งที่เธอไม่เคยพูดประโยคนี้มาก่อน เมื่อฟังซ้ำเสียงสุดท้ายได้ยินคือเสียงชายชราตอบเบาๆเพราะศรัทธา ให้อภัยเราช้าเกินไป แต่เธอ ให้อภัยเราก่อน เราจะสำนึก ในวันพระใหญ่เดือน12ท้องฟ้าทะมึนทั้งที่ไม่มีพายุ พระประกรณ์พระรูปหนึ่งจากวัดถัดไป เข้ามาทำพิธีสะกดวิญญาณพร้อมเณรอีก2รูป เวลาเที่ยงคืน 13 นาฬิกา พระประกรณ์เริ่มสวดบทพระ อภิธรรมปริเฉท แต่ระหว่างบทที่5เสียงสวดของท่านเบาลงเหมือนถูกรั้งไว้ ข้างนอกกุฏิมีร่างคล้ายพระในจีวร เปรอะโคลนยืนอยู่กลางสายฝน ด้านในเณรเห็นแม่หลิวยืนหันหลังร้องไห้ข้างอ่างน้ำใต้ต้นโพ ทันทีที่พระประกรณ์ท่องว่า ขอให้เจ้าทั้งสองได้รับกรรมได้รับแสงแห่งธรรมจากพระไตรสรณคม ไฟในกุฏิก็ดับวูบ เสียงขูดพื้นไม้ดังทั่วห้อง เสียงผู้หญิงกระซิบซ้ำๆว่า อย่าให้เข้าไปยังไม่หมดเวรกรรม ยังไม่หมด ยังไม่หมด ในวันถัดมาพีรดาเดินทางกลับกรุงเทพ พร้อมเครื่องบันทึก ของหลวงพ่อจันทร์ แต่ทุกคืนเธอจะฝันซ้ำว่าเธอยืนอยู่ในศาลาไม้กลางน้ำ มีผู้หญิงใส่ชุดจีนบอกว่า อย่าพาเขาไป เขายังไม่รู้ว่าฉันให้อภัยแล้ว คืนหนึ่งพิรดาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงจากกล้องถ่ายภาพดังแชะ แชะ แชะ ทั้งที่อยู่ในห้องคนเดียว เมื่อเธอเปิดมือถือพบว่า ภาพศาลาไม้เก่าปรากฏในแกลเลอรี่ทั้งที่ไม่เคยถ่ายมาก่อน พิรดาส่งบันทึกนั้นให้มหาวิทยาลัยเพื่อเผยแพร่ แต่นักวิชาการกลับถูกอุบัติเหตุขณะสแกนเอกสารหัวกระแทกพื้น และมีคำสุดท้ายก่อนหมดสติว่า ในเงาของหลวงพ่อมีอีกคนที่ไม่เคยออกมา คำพูดนั้นคือจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ ผู้คนเริ่มเล่ากันว่า ในเงาต้นโพข้างศาลาเก่า เคยมีพระอีกรูปหนึ่งที่หลวงพ่อจันทร์เคยสั่งให้เงียบเสียง เพราะล่วงรู้ความสัมพันธ์ของเขา พิรดากลับมาถึงยังเมืองกรุงด้วยความรู้สึกกึ่งหลอนกึ่งค้างคาใจ หลังจากที่เธอเอาบันทึกของหลวงพ่อจันทร์กลับมา เธอพยายามลืม แต่ทุกคืนกลับฝันซ้ำๆ เห็นหญิงในชุดจีนคนหนึ่งนั่งร้องไห้ตรงศาลาวัดเก่า พร้อมกับพูดซ้ำๆว่า ฉันไม่ได้อยากอยู่ที่นี่ แต่ฉันไม่มีที่ให้ไป เธอเริ่มสืบประวัติ เพิ่มเติมจากเอกสารของทางวัด และได้รู้ว่า แม่หลิวในอดีตนั้นไม่ได้ตายแบบธรรมดา เธอผูกคอตายใต้ศาลาศาลเจ้าจีน ในคืนที่รู้ข่าวว่าหลวงพ่อจันทร์กลับไปบวชใหม่ แต่ที่น่าสะพรึงคือ ไม่มีใครพบศพเธอในวันรุ่งขึ้น เชือกหาย ผืนศาลเจ้ามีเพียงรอยน้ำ รอยน้ำตาที่เปื้อนไปด้วยเลือด และสีผมที่ดำยาวติดอยู่ในซอกไม้ คืนหนึ่งพิรดานั่งฟังเสียงในเครื่องบันทึก แต่พบว่ามีไฟล์เสียงใหม่ชื่อ 13 ทั้งที่เครื่องนี้ไม่เคยเชื่อมกับอะไรเลย เสียงในไฟล์ ดังว่า เธอจะได้ยินทุกคืนจนกว่าจะมีใครยอมรับว่าเรารักกันจริงๆ และตามด้วยเสียงหายใจแผ่วๆ เสียงสวดกระซิบ และเสียงหวดไม้ ดังเปรี้ยง เปรี้ยง เปรี้ยง มีใครโดนลงโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า พิรดากลับไปวัดอีกครั้ง เธอหอบบันทึก ของพระหลวงพ่อจันทร์และกล้องวิดีโอ พร้อมตัดสินใจจะทำคลิปเปิดโปงประวัติศาสตร์เรื่องจริง คืนที่3ของการพัก เธอเริ่มถ่ายทำในศาลาไม้กลางวัด ขณะที่เธอกำลังพูดถึงเหตุการณ์ในอดีต ภาพในกล้องวิดีโอดับวุบ และเมื่อเธอกลับมาเปิดไฟล์ดูในคอม พบว่า ในช็อตสุดท้ายมีใบหน้าผู้หญิงซีดขาว ยื่นเข้ากล้องไม่ใช่เธอ พระประกรณ์และพระลูกวัดอีกหนึ่งรูปรวมกัน ขุดฐานพระพุทธรูปเก่าเพื่อบูรณะวัด แต่พบถุงจีวรเก่าถูกฝังพร้อมปิ่นปักผมจีน และซากกระดูกบางส่วนที่ไม่สมบูรณ์ พร้อมกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนว่า แม้บวชเป็นพระ เขาก็ลบความผิด ของใจไม่ได้ ข้า ขอมอบร่างนี้ไว้ที่ใต้พระที่ท่านสร้างจากคำโกหก คืนนั้นพิรดานั่งเขียนบทความใต้โคมไฟ เธอได้ยินเสียง คล้ายเสียงพูดตรงหน้า เธอหันไปช้าๆ พบหญิงสาวในชุดขาวหน้าซีดผมยาวปิดใบหน้า ยืนพิงหน้าต่าง ถ้าเธอไม่ช่วยพูดความจริง ใครจะฟังเรา และนี่คือคำพูดจากหญิงหน้าขาวผมยาวปิดหน้า จากนั้นไฟก็ดับทั้งวัด เธอหอบกล้องหนีมา แต่ในภาพสุดท้ายที่เธอบันทึกก่อนวิ่งหนี คือเงาของชายในจีวรยืนข้างเธอ และหญิงชุดจีนที่ยืนอีกฝั่งหนึ่ง ทั้งสองไม่มองกล้องแต่มองหน้ากัน ความรักต้องห้ามของหลวงพ่อจันทร์กับแม่หลิว เมื่อศรัทธาใช้ปิดปากบาป ความเงียบจึงไม่ใช่ความสงบสุข แต่มันคือเสียงของวิญญาณที่รอการปลดปล่อย หลังจากคืนพายุสงบพิรดาพักอยู่ที่วัดเพียงคนเดียว เธอรู้สึกว่าวิญญาณเงาของหลวงพ่อจันทร์กับแม่หลิว ไม่ได้จากไปไหน แต่กลับแฝงตัวเข้ามาอยู่ในตัวเธอ วันรุ่งขึ้น พิรดาตื่นมาในชุดแม่ชีสีขาว ทั้งที่ก่อนนอนเธอสวมชุดลำลอง มือของเธอมีรอยข่วน และพบว่าที่ข้างหมอน มีไม้เสียบลูกชิ้นปักอยู่ เขียนคำว่า พระ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าศรัทธาคือเรื่องหลอกลวง เธอพยายามหลีกหนีความจริงไปพักในเมือง แต่ทุกครั้งที่เธอจะมองกระจก จะ หญิงชุดจีนยืนอยู่ด้านหลัง แม้จะอยู่ในโรงแรมก็ตาม บางคืนเธอฝันว่าเธอเดินเข้าไปในโบสถ์แต่ไม่มีพระ ไม่มีรูปเคารพ มีเพียงเสียงคนสวดมนต์กลับหลัง ดังวนลูปทุกครั้ง เธอจะสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า อย่าทำเป็นลืมเรา ถ้ายังไม่ได้รับส่วนบุญ เมื่อพิรดาตัดสินใจกลับไปถ่ายคลิปทำสารคดีอีกครั้ง เธอนำทีมงานใหม่มาด้วย3คน คืนแรกที่เข้าพักในวัด ทีมงานได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะจากศาลาวัด พอเช้ามากล้องวิดีโอถูกเปิดเอง และพบฟุตเทจ ที่ไม่มีใครถ่ายไว้ แต่เป็นภาพพิรดานั่งสวดมนต์คนเดียว แต่ในเงาสะท้อน มีชายชุดพระยืนอยู่ด้านหลังเธอ วันถัดมานักวิจัยคนหนึ่ง เจอตู้ไม้ลับใต้กุฏิของหลวงพ่อจันทร์ ข้างในมีเอกสารโบราณใบอนุโมทนาบัตรและบันทึกการบริจาคที่ระบุชื่อของผู้หญิงคนนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีก พร้อมคำจารึกโบราณว่า บาปที่เกิดในจีวรจะอยู่ได้นานกว่าบุญที่หลอกให้คนเชื่อ นักวิจัยคนนั้นหัวเราะเยาะแล้วพูดว่า งมงายนะ ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นใบ้ และพูดอะไรไม่ได้อีกเลย ในคืนสุดท้ายพิรดาฝันเห็นหลวงพ่อจันทร์ถูกแขวนไว้กลางโบสถ์ มือและเท้าของเขาถูกตรึงไว้กับบานประตู แม่หลิวยืนเปลื้องท่อนบนมีเลือดไหลจากดวงตา หลวงพ่อจันทร์ พูดว่า ช่วยเราด้วย อย่าให้เรื่องนี้กลายเป็นเงาแบบนี้ต่อไปอีกเลย พิรดาเธอสะดุ้งตื่น และพบว่า บนหลังตัวเธอมีรอยสักโบราณสีดำขึ้นเป็นลายยันต์แปลกๆเป็นอักขระที่ใช้สะกดวิญญาณไม่ให้ไปเกิด สุดท้าย วัดแห่งนั้น ก็ถูกรื้อถอนเพื่อสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ศรัทธาไทย แต่พิรดากลับพบว่าในบานกระจกหลังสุดของห้องการจัดแสดง เธอเห็นภาพเงาของแม่หลิว เดินวนซ้ำไปซ้ำมาไม่มีที่สิ้นสุด ขณะที่หลวงพ่อจันทร์ ยืนมองอย่างเงียบๆไม่พูดอะไร ศรัทธา อาจชี้ทางสว่างได้ แต่ศรัทธานั้นเริ่มจากบาป มันจะไม่มีวันจบสิ้น วันเวลาผ่านไปหลายปี ทุกอย่าง เงียบสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปีพุทธศักราช 2567 หมู่บ้านเล็กๆริมน้ำยังคงเงียบสงบในสายตาของคนนอก วัดโบราณกลางทุ่งที่ผู้คนเรียกว่า วัดหลอนสร้างไม่เสร็จ ยังพอมีหลงเหลือโครงไม้กุฏิผุพังและเจดีย์ที่เหมือนจะถูกสร้างค้างไว้ครึ่งทาง แต่ในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพราะมีเสียงร้องครางเบาๆจะดังจากศาลาไม้เก่า และเงาร่างสูง ผอม คล้ำ จะเดินวนอยู่ใต้ต้นโพหน้าอุโบสถทุกคืน วันพระจันทร์เต็มดวง 20 ปีผ่านไป จันทิมานักศึกษานิเทศศาสตร์ เธอคือนักศึกษาสาววัยรุ่นคนหนึ่ง ที่ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัย ให้ถ่ายทำสารคดีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สูญหาย ไม่รู้เหตุผลอะไร เธอถึงเลือกวัดกลางทุ่งแห่งนี้ หลังจากได้ยินชื่อเรื่องประวัติ เกี่ยวกับพระ หญิงไทยจีน และเปรต จากบันทึกเก่าที่หลุดพ้นจากแฟ้มในห้องสมุด ที่มีการบันทึกไว้จากชื่อของพิรดา วันแรกที่มาถึง เธอสังเกตเห็นว่า ไม่มีใครในหมู่บ้านพูดถึงชื่อวัดตรงนั้นเลย พอถามก็มีแต่คนตอบเบาๆว่า ที่นั่นมันไม่เคยสร้างเสร็จเลยนะ และทุกบ้านต่างปิดหน้าต่างแน่นหนาหลัง6 โมงเย็น ทุกเทปเสียงที่เธอบันทึกไว้ในวัด จะมีเสียงผู้หญิงสวดมนต์ถอยหลังแทรกเข้ามาตลอด ภาพที่เธอถ่ายในศาลา จะเห็นชายในจีวรเก่า ยืนมองมาที่กล้องที่เธอกำลังถ่าย ที่ในวัดนั้นไม่มีใครอยู่ด้านหลังของเธอเลย เธอมักจะฝันซ้ำๆว่าตนเองยืนตักบาตรอยู่หน้าแม่น้ำทั้งที่เธอไม่เคยทำเช่นนั้นในชีวิตจริง ในคืนหนึ่ง เธอพิมพ์ภาพฟิล์มที่ถ่ายจากในวัด แล้วพบว่าในภาพสุดท้ายนั้น ปรากฏภาพหญิงสาวในชุดไทยจีน ที่กำลังยิ้มให้กล้อง ยืนอยู่หน้าศาลเจ้า ใบหน้าเหมือนกับเธอราวกับเป็นคนเดียวกัน เธอเริ่มสืบหาข้อมูลต่อ พบว่าหญิงที่เคยอาศัยอยู่ที่ศาลเจ้าชื่อแม่หลิว เป็นลูกครึ่งไทยจีน เคยมีความสัมพันธ์กับพระรูปหนึ่ง ในบันทึกเก่าระบุว่าเธอเสียชีวิตด้วยการผูกคอใต้เสาศาลาไม้ ใต้ศาลเจ้าที่เธอฝันถึงทุกคืน และหลังจากนั้นวัดก็สร้างไม่เสร็จอีกเลย คืนสุดท้ายของการถ่ายทำเธอได้เข้าไปศาลาเพียงลำพัง เปิดกล้องไลฟ์สด ตั้งกล้องไว้หน้าศาลเจ้า เธอยืนที่เธอได้ฝันทุกคืน จากนั้นเสียงสวดมนต์กลับหลังก็ดังขึ้นอีกครั้ง พื้นศาลาเริ่มสั่นคลอน เงาดำสูงใหญ่ ออกมาจากใต้พื้นไม้ เป็นเงาของเปรตหลวงพ่อ และข้างๆกัน ก็คือร่างแม่หลิวในชุดจีนเก่า ตาแดงฉาน ก่อนที่เธอจะเป็นลมไปกล้องยังบันทึกร่างของเธอที่ยืนหลับตา แต่มีเงาอีกคนยืนทับซ้อนอยู่ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาอยู่ในตัวเธอแล้ว คลิปนั้น ถูกตัดออกอากาศในรายการผีชื่อดัง และกลายเป็นคลิปไวรัล ที่คนดูแล้วพูดว่าเสียงผู้หญิงร้องไห้ในคลิป ไม่ได้มาจากใครที่อยู่ในภาพเลย และนับตั้งแต่นั้นมายังมีคนถ่ายได้ หญิงสาวตักบาตรที่ศาลเจ้าในแม่น้ำในชุดไทยจีนแม้ว่าไม่มีใครตักบาตรบริเวณนั้นมานานแล้วหลายสิบปีก็ตาม หลังจากคืนไลฟ์สด จันทิมา ก็ถูกพบหมดสติอยู่ในศาลา เสียงจากกล้องที่เปิดอยู่ไม่มีภาพสิ่งผิดปกติใดๆ แต่กล้องอินฟราเรดของนักข่าวที่ตามมาถ่ายติด เงาสองคน เป็นเงาทับซ้อนอยู่ในตัวจันทิมา หมอวินิจฉัยว่า เธอไม่มีโรคใดๆและไม่ได้เป็นอะไร สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่หลังจากที่ฟื้นขึ้นมาเธอพูดภาษาจีนโบราณได้คล่อง และเมื่อเธออยู่ในวัดเธอมักจะเดินวนรอบๆศาลา และหยุดตรงใต้ต้นไม้ด้านหลังศาลเจ้า และพึมพำคำว่า ห่วง ยังอยู่ที่นี่ หลวงพี่ นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเผยเอกสารฉบับหนึ่ง เป็นบันทึกของหลวงพ่อจันทร์ก่อนเสียชีวิต เขียนด้วยลายมือสั้นๆบนกระดาษบางๆ ข้าหลงในศรัทธาจอมปลอมสร้างวัดจากเงินอาบบาป ข้ามิใช่พระ ข้าเพียงอยากกลับไปมีเธอ กลับไปหาเธอ แต่บาปไม่ปล่อยข้า แม้ในวันที่ลมหายใจดับ ข้างบันทึกนั้นมีผ้าขาวม้าเก่าๆห่อเส้นผมของใครบางคนไว้ เป็นเส้นผมของผู้หญิงที่ชื่อแม่หลิว คืนสุดท้ายของพิธีกรรมพระประกรณ์ลูกศิษย์รุ่นหลานของหลวงพ่อจันทร์ นำผ้าจีวรเก่าและเส้นผมนั้นไปเผาใต้ต้นโพ พร้อมบทสวดปลดปล่อยวิญญาณ จันทิมายืนเฝ้ามอง เธอหลั่งน้ำตาไม่รู้ว่าเพราะอะไร แล้วพูดเพียงว่า หลวงพี่ เราได้พบกันจนได้ ทันใดนั้น ลมแรงพัดรอบศาลาใบโพตกนับพันใบ ศาลารอบๆข้างพังลงอย่างเงียบงัน และภาพสุดท้ายที่ทุกคนเห็นคือ หญิงชุดจีนยืนก้มหน้าอยู่กลางเถ้าถ่าน ก่อนจะสลายไปกับลม1 ปีต่อมา วัดถูกบูรณะใหม่ กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ไม่มีใครพูดถึงคำว่าเปรตอีกเลย ไม่มีเสียงตอนกลางคืน ไม่เห็นเงา ไม่มีใครเห็นเปรตสูงใต้ต้นโพอีกเลย แต่ในมุมหนึ่งของห้องโถงการแสดง มีภาพเก่าใบหนึ่งที่ถ่ายติดเงาหญิงชุดไทยจีนกำลังตักบาตรอยู่ริมแม่น้ำทั้งที่ภาพนั้น ถ่ายเมื่อหลายสิบปีก่อน แม้ว่าวัดกลางทุ่งจะถูกบูรณะใหม่ แต่เถ้าถ่านของอดีตจะถูกเผาไปพร้อมผ้าจีวรและเส้นผม แม้จันทิมาจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ในยามดึกของคืนพระจันทร์เต็มดวง ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าว่า ได้ยินเสียงเก้าอี้ไม้ลากบนพื้นกระดานเก่า ได้ยินเสียงหญิงสาวสวดมนต์กลับหลังลอยตามลมมา และที่หลอนที่สุด บางคืนมีคนเห็นเงายาว ผมยาว ผอมคลานออกมาจากใต้ถุนศาลา ห้อยหัวต่ำ มือยาวเกินตัว ส่งเสียงครางเหมือนคนอดอาหาร และมันจะหยุดทันที ถ้าคนพนมมือ แล้วอธิษฐานจิตให้มัน เปรตตนนั้นไม่ใช่ผีร้าย แต่มันคือบาป คือสิ่งที่คนสร้างไว้กับตัวเอง แล้วไม่มีใครช่วยลบมันได้ และจนถึงวันนี้ ไม่มีใครกล้าสร้างศาลาใหม่บนพื้นที่เก่า ไม่มีใครกล้านอนเฝ้าศาลาในตอนตี 3และไม่มีใครกล้าถามว่า เสียงที่ยังได้ยินเป็นเสียงของใครกัน บางศาลาแม้พังไปแล้ว แต่เงาของผู้ที่เคยอยู่ยังไม่เคยจากไปไหน บาปบางอย่าง ไม่เผาไฟ ไม่กลบฝัง มันจะยืนอยู่เงียบๆจนกว่าจะมีใครจำมันได้อีกครั้ง วัดที่สร้างโดยศรัทธา หากมีความหลงอยู่เบื้องหลัง ย่อมมีวันเสร็จสิ้น เช่นเดียวกับดวงวิญญาณ ที่ยังวนเวียน เฝ้าแต่ไถ่บาปของตนเอง